รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
มาสเตอร์คี
มาสเตอร์คียินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ ส่งตรงความสนุกให้ท่านผู้ชมก่อนใครเลยครับแต่
ค่ะ
อ่า
สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้
ครับ
กำลังจะเป็นคุณพ่อป้ายแดงภรรยาใกล้คลอดเต็มที
ไปคุยกับเขาดีกว่าเดี๋ยวต้องรีบคุยเพราะว่าเดี๋ยวเผลอๆเมียเขาใกล้คลอดทำไง
ทำไมอ่ะ
อ้าวมาสเตอร์คียินดีต้อนรับน้องแมนการินสวัสดีคร
เย้ แม่มาดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับเดี๋ยวพวกพี่ไปนั่งคุยกันก่อนมามามา
เย้ โอ๊ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นแทนแมน
ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นมากครับ
เลย
แมนอยู่นะ
ระทึกมากตอนนี้ครับ
แมนอยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่บ้าน
อยู่ที่บ้านครับ
อ่า
อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านไหมครับ
ไม่ได้ใกล้เลยครับพี่โน่
เหรอ
โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ในเมืองเลยผมเนี่ยอยู่ราชพฤกษ์ครับแต่ที่ไปฝากเออบำรุงราษฎร์ครับ
อ๋อเหรอ
ไกลไหมพ่อ
ก็ไกลพอสมควรครับเพราะบำรุงราษฎร์นี่กลางเมืองเลยครับตื่นเต้นไหมครับแมน
โอ้โห
ตื่นเต้นมากครับสุดๆเลยตอนนี้ลุ้นระทึกตลอดครับนี่ครับ หลวงพ่อคีครับหลวงพ่อคีครับห้อยคอตลอด
กุญแจทุกอย่างอยู่ในคอหมดแล้ว
ไม่คือกลัวว่าแบบถ้าโลกแล้วเนี่ยจะหาไม่เจอครับ
เดี๋ยวหล่นใช่ไหมถึงเวลาเดี๋ยวหล่น
ตอนนี้ นี่คือแบบว่าห้อยไว้เลย เดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้น
แล้วเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้แอบเห็นอุปกรณ์เด็กอะไรเต็มห้องแล้วอะ
ห้อยเลย อ๋อก็มีเต็มเตรียมไว้บ้างเล็กน้อยครับก็เป็นเหมือนแบบว่าเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
โอ้น่ารักกระเตียงน่ารักจังเลย
แล้วก็มีแบบว่าตู้เสื้อผ้าก็เตรียมจัดไว้หมดแล้วครับนี่
ใคร โอ
โอ้ยเขาเตรียม้พร้อมเลยเนาะ
มีผ้ามีอะไรพร้อมหมดแล้วโอ้ยโย
แมนโอ้ยน่ารักอ่ะ
แมนเตรียมหรือใครเตรียม
ผมครับ
โอ้โห มีแพ้ท้องไหมครับ
แพ้ท้องเนี่ยมีช่วงสามเดือนแรกครับพี่โน่
อ่า
หลังจากสามเดือนปุ๊บไม่มีอีกเลยครับ
ครับ
นี่เห็นบอกว่ามีการซ้อมซ้อมแพ้ท้องด้วยเหรอ
ครับ ซ้อมแพ้ท้องคือช่วงก่อนท้องจริงใช่ไหมครับพี่ลงผมก็เลยแบบว่าเอางี้ดีกว่าเราซ้อมไว้เผื่อวันที่เราท้องจริงๆอ่ะเราจะได้สามารถทำภารกิจได้อย่างสำเร็จยกตัวอย่างเช่นอยากกินขนมครกตอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาจะเป็นการเทสว่าผมเนี่ยสามารถไปหาขนมครกตอนสี่ทุ่มได้หรือเปล่า
โอ้โ
โอ้ย
แล้วแมนหาได้ไหม
ห
หาได้ครับผมก็ search เน็ตนี่แหละครับแล้วก็ไปหาแล้วก็ขับรถไปเอามา
ที่ ที่ไหน ที่ไหนขายครับขนมครกสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ราชวัตรครับ
โอ้โหไปจนได้นี่น่ารักนะเขาซ้อมกัน
เอ้ยพี่รู้ไหมของแมนนะเขามีเหตุการณ์หนึ่งนะ
เออ
คือน้องเกลเนี่ยเขาอยากกินแม็ก
เออ
เบอร์เกอร์นี่แหละ
อ่าอ่าแล้วเขาเขาอยากกินตอนไหน
อ่ะ แต่ทีนี้เกลอะเขาอยากกินมันดึกแล้วแต่บังเอิญว่ามีเคอร์ฟิวพอดี
เออ
แล้วแมนทำไงอะ
เอ๊ะ
ช่วงเคอร์ฟิวอะครับเขาจะปิดตอนสามทุ่มถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
ก็โดนแบบคำ สั่งมาว่าต้องไปหานักเก็ตให้ได้ตอนประมาณสี่ทุ่มกว่า
อยากกินนักเก็ต
เออ อยากกินนักเก็ต
ผมก็เลยโทรเข้าไปที่ call center ของ McDonald's บอกว่าเออช่วยหาร้านหรือสาขาไหนก็ได้ที่เปิดและใกล้ที่สุดพอดีว่าภรรยาผมเนี่ยอยากกินนักเก็ต
อืม
เขาก็บอกว่าเออคุณลูกค้าคะตอนนี้สาขาที่ใกล้ที่สุดของคุณลูกค้าก็คือนครสวรรค์นครสวรรค์ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งก็คือภูเก็ต
แล้วไงอะต่อ
ผมจำไงผมก็นั่งคำนวณในหัวแบบว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมจะขับรถไปนครสวรรค์เนี่ยมันก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วขับกลับมาก็ห้าชั่วโมงเมียคงได้กินตอนประมาณตีสามครึ่งคงโดนด่าตาย
เออ
เอาไงดีวะหรือต้องซื้อตั๋วไปภูเก็ตตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าก็คงจะไม่มีสายการบินไหนที่บินไปได้แล้วไปซื้อเพื่อกลับมามันก็คงไม่มีไฟถูกไหมครับเอางี้แล้วกันก็เลยแบบพยายามแบบภาวนาแล้วก็แบบโทรศัพท์ไปแบบ
เออ เออเออ
ด้วยความแบบกลัวเล็กๆอะว่าแบบว่าจะโดนแบบบ่นหรือเปล่าบอกว่าเฮ้ยเธอเราอะไม่สามารถหาแมคโดนัลด์ให้เธอได้จริงๆเพราะเราออกมาตระเวนหารอบกรุงเทพแล้วเนี่ยมันปิดหมดทุกสาขาเลย
เออ
เธออยากกินอย่างอื่นแทนได้ไหมเกลบอกว่าอ่ะอยากกินอย่างอื่นก็ได้นั้นเกลขอกิน เค เอฟ ซี แล้วกันเกลขอกินวิงแซบผมก็บอกว่าเฮ้ยเกล เค เอฟ ซี อ่ะมันก็
เหมือนกัน
ปิดสามทุ่มเหมือนกันเอางี้ดีกว่าขอวันนี้ขอวันนึงเลยขอกินอะไรที่มันง่ายได้
อ่า
ไหมในเซเว่นก็ได้อะเอาด้วยความที่สงสารนะเนาะก็เลยแบบ นั้นก็ง่ายแล้วกันเอาไก่ห่อสาหร่ายมาแล้วกันผมก็เลยรอดในวันนั้นก็คือภารกิจนั้นก็คือสำเร็จได้แต่ว่าก็เอาแบบแทบตายเหมือนกัน
น้องแมนพี่ว่าจริงๆนะในอนาคตน้องแมนจะกลายเป็นหนึ่งในอภิชาติผัวคอยดูเหอะ
ครับ
หนูน่ารักกับภรรยามากหนูน่ารักกับภรรยามาก
มันมันจะดี
สามีแห่งชาติ
เอางี้ถามนิดนึง
ครับ
ลูกได้ชายหรือหญิงครับ
ผู้ชายครับพี่โน่
โอ
โอ้โห้ แจ๋วเลย
ย
ใจเรากับน้องเกลน้องเกลอยากได้ผู้ชายผู้หญิงน้องเกลเอาน้องเกลก่อน
เกลเขาอยากได้ผู้ชายแต่ผมอยากได้ผู้หญิง
น้องแมน
นั่นเห็นไหม
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ทำไมแมนแมนอยากได้ลูกผู้หญิงอ่ะ
อยากแบบอยากอยากเล่นแบบชอบความมุ้งมิ้งกับเด็กผู้หญิงมากกว่าครับ
อ่า
แล้วก็อยากจะคุยแบบเสียงสองกับลูกอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ไหนลองคุยเสียงสองได้ถ้าเป็นลูกอ่ะอ่ะคุณพ่อพาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะ
เอ่อยังไงดีอะ ได้ครับเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะได้ครับเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ โอ้ยเป็นแบบว่าเนาะ
เสียงสองเสียงสองก็ลูกสาวอ่ะเออเตรียมพร้อมไว้แล้ว
น่ารักอ่ะ
อ่า
และเห็นได้บอกว่าตั้งตั้งชื่อลูกไว้เยอะเลยเหรอ
ครับผม คือจริงๆแล้วครับเป็นชื่อที่แบบหลายๆคนเขาเหมือนแบบแนะนำกันมาครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แบบ ตั้งตั้งครรภ์ช่วงนั้นนะครับก็เลยมีกิจกรรมหนึ่งก็คืออยากให้แฟนๆช่วยคิดกันหน่อยว่าถ้าเกิดผมจะตั้งชื่อลูกครับชื่อเล่นน่ะจะตั้งชื่อว่าอะไรก็จะมีชื่อที่เข้ารอบอยู่บ้างแล้วก็มีชื่อที่คิดเองกับเกลบ้างก็เลยเอาชื่อนี้มาทำเป็น crossword ขึ้นมาเมื่อประมาณสามสี่
อืม
วันที่ผ่านมาให้คนเนี่ยลองดูว่าไอ้ชื่อสิบชื่อนี้ชื่อไหนจะเป็นชื่อที่คิดว่าผมจะเอามาใช้เป็นชื่อจริงๆชื่อเล่นของลูกครับแค่นั้นเอง
มี มีอะไรบ้าง
มีคณิต
พอพ่อพ่อเกี่ยวกับตัวเลขไงพ่อเกี่ยวกับตัวเลขเขาเลยคิดมาว่าคณิต
คณิตก็มีครับคณิต ใช่ ครับ
กร
ก่อนนี่เพราะอะไรก่อน
อ่า กรนะครับเวลาเขียนเป็นภาษาไทยอะครับมันเป็นกอไก่รอเรือครับกอไก่ย่อมาจากการินแล้วก็รอเรือย่อมาจากระดาครับคือชื่อจริงของผมและเกลครับ
เออ
อ๋อน่ารักดีก่อน
แล้วก็กราฟ
อ่ากราฟนี่ก็คือเกลเนี่ยเขาชื่อสเกลครับชื่อชื่อของเขาอะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าตารางอะครับที่เอาไว้
อ๋อ
อ๋อ
เป็นหน่วยของแบบการคำนวณหรืออะไรพวกนี้แล้วก็กราฟเป็นเหมือนแบบแนวคล้ายๆกับสเกลเหมือนกันก็เลย
สเกล ก็เลยเป็นกราฟ
เออ
มองว่าชื่อเนี้ยก็มีความสัมพันธ์กับแม่ครับแล้วก็กราฟเนี่ยก็เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของแบบเรื่องดวงเรื่องเกี่ยวกับทุกอย่างเรื่องหุ้นด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยเงี้ยครับก็เลยมองว่าชื่อกราฟก็น่าสนใจ
แล้วไม่กลัวลูกไปโรงเรียนปั๊บเพื่อนก็แซวเลยกราฟนี่มาจากเป็ดไงกราฟกราฟกราฟ
นี่คุณคิดแล้วคนหนึ่งเนี่ยคุณคิดแล้วเด็กคนอื่นยังไม่คิด
กราฟกราฟใช่ไหมครับ
เอาเด็กมันต้องเล่นกัน
ผมก็คิดนะชื่อนี้ก็กราฟกราฟก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ยประมาณ
เออ
เออน่ารัก
กราฟ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของชื่อที่เขาตั้ง
อารมณ์
น่ารักเนาะ
ตอนนี้ก็โหวตกันอยู่ดูกันอยู่
เฮ้ย
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องคุณพ่อแม่เลือกเองแหละน่ารัก
แสบมีความหมายไหมแสบ
แสบอะครับจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแสบเนี่ยคือ
เออ